ประวัติ ติ๊ก เจษฎาภรณ์ ผลดี เจษฎาภรณ์ ผลดี มีชื่อเล่นว่า ติ๊ก เป็นนักแสดงชายที่มีผลงานทางด้านการแสดง และเคยได้รับรางวัลมาแล้วมากมาย ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ติ๊กมีผลงานสร้างชื่อจากภาพยนตร์เรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง ได้รับบทแดงใบเล่ ซึ่งประสบความสำเร็จทั้งด้านรายได้ และเสียงวิจารณ์ ถือว่าเป็นผลงานแจ้งเกิดของติ๊กเลยก็ว่าได้ และภาพยนตร์เรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง ยังทำให้ติ๊กได้รับรางวัล Thailand Blockbuster Entertainment Award สาขานักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม เจษฎาภรณ์ ผลดี เกิดเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม ติ๊กเจษฎาภรณ์มีน้องชายสองคน โดยน้องชายคนรองก็เป็นนักแสดงเช่นเดียวกันคือ ตั้น พิเชษชัยผลดี เจษฎาภรณ์จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนโยธินบูรณะ และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาอุตสาหการ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิทยาการสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เจษฎาภรณ์ผลดีเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงในขณะที่กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โดยรับเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาทางโทรทัศน์ และภาพนิ่งสำหรับงานโฆษณา มีผลงานสร้างชื่อจากภาพยนตร์เรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง จากนั้นก็มีผลงานเรื่อยมาทั้งงานถ่ายแบบ แสดงละครโทรทัศน์ เดินแฟชั่น และงานพิธีกร ทางด้านภาพยนตร์ก็มีผลงานเช่น คนป่วนสายฟ้า และ สามร้อยสาม กลัวกล้าอาฆาต ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นปีถัดมา ยังได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องสตางค์ และเรื่องสตรีเหล็ก ที่ประสบความสำเร็จในด้านรายได้อย่างล้นหลาม สามารถทำเงินเฉพาะในประเทศไทยได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท และยังขายได้ในอีกหลายๆประเทศ โดยเฉพาะในแถบเอเชีย นอกจากงานแสดงแล้ว ติ๊กยังเป็นพิธีกร และโปรดิวเซอร์รายการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ชื่อรายการ Navigator ทางช่องสาม และยังเป็นวิทยากรรับเชิญบรรยายเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในสถานศึกษาหลายแห่ง ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ติ๊กจึงได้รับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาวิทยาการสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ ด้านชีวิตส่วนตัว ติ๊กเจษฎาภรณ์แต่งงานกับ สิดัตมน แตงสุวรรณ เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีบุตรชายคนแรกชื่อ เจตบดินทร์ หรือน้องเต้น เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ติ๊กเจษฎาภรณ์มีผลงานการพากย์เสียงภาพยนตร์เรื่อง Legend of the Secret Stone โดยเป็นผู้ให้เสียงชิงหยางจือ ผลงานด้านการแสดงมิวสิกวิดีโอของติ๊กเจษฎาภรณ์ มิวสิกวิดีโอเพลงง่ายเกินไป ศิลปินเดอะซัน เพลงใจละลาย ศิลปินซาซ่า เพลงขอเร็วแค่นี้ และเพลงรักแท้แพ้ใกล้ชิด ศิลปินธนพรแวกประยูร เพลงเกมของผู้แพ้ ศิลปินนัทมีเรีย เพลงผมแอบชอบคุณ และเพลงคนข้างล่าง ศิลปินบอยโกสิยพงษ์ เพลงคนในนิยาย ศิลปินปาน โฟร์ เปียโน เพลงความรักจงเจริญ ศิลปินฟาเรนไฮ เพลงจำ ศิลปินสลีปเปอร์วัน พาร์ททู เพลงพูดลาสักคำ ศิลปินไมเคิลสวัสดิ์เสวี เพลงข่าวร้ายหรือเปล่า ศิลปินวสันต์ โชติกุล เพลงที่แห่งนี้ ศิลปิน พี โอ พี ผลงานด้านการแสดงภาพยนตร์ของติ๊กเจษฎาภรณ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แสดงภาพยนตร์เรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง รับบทแดงใบเล่ เรื่องคนป่วนสายฟ้า รับบทแทนคุณ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แสดงภาพยนตร์เรื่อง สามร้อยสาม กลัวกล้าอาฆาต ได้รับบทหม่อมราชวงศ์ดาวดึงษ์ ศิรา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แสดงเรื่องสตรีเหล็ก รับบทชัย และเรื่องสตางค์ รับบทนารบือ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรื่องสตรีเหล็กสองรับบทเป็นชัย และเรื่องคู่แท้ปาฏิหาริย์รับบทหมูตอน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรื่องคนเห็นผีสอง รับบทแซม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรื่องพระ เด็ก เสือ ไก่ วอก ได้รับบทเสือ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องปืนใหญ่จอมสลัด ได้รับบทเป็นเจ้าชายปาหัง และเรื่องปาฏิหาริย์รักต่างพัน รับบทร้อยเอกวิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องรักฉันอย่าคิดถึงฉัน รับบทหมอธนา และเรื่องยอดมนุษย์เงินเดือน รับบทบอดปั้น มิสเตอร์เปแมน ผลงานด้านการแสดงละครของติ๊กเจษฎาภรณ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ละครเรื่องโซดากับชาเย็น รับบทพัทยา ด็อกเตอร์พัฒนา ซึ่งเป็นละครเรื่องแรกที่ได้รับบทพระเอก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ละครเรื่องปริศนา รับบทท่านชายพจน์ปรีชา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ละครเรื่องตะวันตัดบุรพา ได้รับบทบุรพา และเรื่องวันวารี รับบทดลหรือพาดล ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เรื่องตกกระไดหัวใจพลอยโจร ได้บทเป็นชาติหรือนายอำเภอชนละชาติ และเรื่องร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้าย รับบทก้องภพ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ละครเรื่องเลือดขติยา รับบทอโนไทย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรื่องนางสาวจริงใจกับนายแสนดี รับบทเป็นแสนดี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ละครเรื่องฝันเฟื่อง รับบทวี หรือรัตรวี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรื่องตามฟ้าตะวันเดียว รับบทเหมัน หรือฮูโต และละครเรื่องแก้วตาพี่ ได้บทนุ ชิสนุ นเรศวร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ละครซิทคอม เรื่องรักริทึม รับบทโฟก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ละครเรื่องวนิดา รับบทเป็นพันตรีประจักษ์ มหศักดิ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องรักนี้ชั่วนิรันดร์ รับบทพาทิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง อย่าลืมฉันรับบทเขม หรือเขมชาติกีรติสกุล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ละครเรื่องเสือ สิงห์ กระทิง แรด หงส์ จากละครซีรีส์เรื่องเลือดมังกร รับบทเป็นที หรือทรงกลดยนต์วานิช และละครเรื่องเจ้าบ้านเจ้าเรือน รับบทไรวิน หรือคุณวิน ผลงานด้านการร้องเพลง เพลงรัก ประกอบละครเรื่องปริศนา ซึ่งติ๊กได้ร้องคู่กับเจนี่ เพลง บอกเลิฟ ประกอบละครเรื่องตกกระไดหัวใจพลอยโจร ร้องคู่พี่แหม่ม เพลงเริงราตรี สี่สิบเก้า ของวงสลิปเปอร์วัน เพลงรักหรือเปล่า ประกอบมิวสิคัลซิทคอมรักริทึมในตอนที่ สิบแปด เพลงทึมหรือรัก ประกอบมิวสิคัลซิทคอมรักริทึมตอนที่ สามสิบสี่ ซึ่งได้ร้องร่วมกับพี่ไก่ และพี่บ๊อบบี้ ติ๊กเจษฎาภรณ์เคยได้รับรางวัลต่างๆมาแล้วมากมาย เช่น รางวัล Thailand Blockbuster Entertainment Award สาขานักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง รางวัลพระสุรัสวดีพระราชทานพิเศษ สาขาต่อต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม รางวัลเข็มกลัดเกียรติยศจากสำนักงานปปส และสำนักนายกรัฐมนตรี สาขานักแสดงภาพยนตร์ที่ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชน เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างสม่ำเสมอ รางวัล Star Entertainment Award สาขานักแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยม จากละครเรื่องตะวันตัดบุรพา รางวัล All Style Award สองพันสอง ครั้งที่สองจากการโหวตของประชาชนให้เป็นสุดยอดแห่งสไตล์ ประเภทนักแสดงนำฝ่ายชาย รางวัลเสื้อทองคำสาขาภาคบันเทิง รางวัลโหวตอวอร์ดประจำเดือนพฤษภาคม ในฐานะนักแสดงนำฝ่ายชายอันดับหนึ่งจากละครตกกระไดหัวใจพลอยโจร รางวัลท็อปอวอร์ดในฐานะนักแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยม จากละครเรื่องร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้าย รางวัลท็อปอวอร์ดในฐานะนักแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยม จากละครเรื่องเลือดขัตติยา รางวัลท็อปอวอร์ดในฐานะนักแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยม จากละครเรื่องนางสาวจริงใจกับนายแสนดี รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในฐานะดาราชายยอดนิยม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และติ๊กเจษฎาภรณ์ยังเคยได้รับรางวัลอื่นๆ ที่ไม่ได้กล่าวถึงอีกมากมาย